สวัสดีครับวันนี้เรามาทำมันทิพย์แล้วก็เผือกทิพย์นะครับ ก็จะมีข้าวโพดผสมด้วยนะครับ เราก็อันนี้เป็นส่วนของน้ำเชื่อมนะครับ เราก็ใส่น้ำตาลนะครับกะทิประมาณครึ่งกล่องนะครับ แล้วก็เกลือป่นเล็กน้อยครับเดี๋ยวเราไปทำกันเลยครับ เผือกเราก็หั่นสักครึ่งหนึ่งนะครับ จะได้สุกง่ายๆนะครับ แล้วก็ตามด้วย มันนะครับ เสร็จแล้วเราก็นำมานึ่งนะครับ เดี๋ยวเราก็จะนึ่งไปสักประมาณ 45 นาทีนะครับ เผือกแล้วก็มันต่างๆที่เราต้มไว้ครับ สุกแล้วครับเดี๋ยวเราจะนำมาตำนะครับ เดี๋ยวเราก็จะนำเผือกลงไปตำนะครับ ตำไปจนละเอียดเลยนะครับ ใครมีที่กดหรือที่ บดก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ แต่เราใช้วิธีบ้านๆเลยครับคือตำเอานะครับ อันนี้เราตำไปจนละเอียดแล้วครับ เดี๋ยวเราจะนำมาใส่ภาชนะเตรียมไว้นะครับ เดี๋ยวเราก็มาตำมันกันต่อนะครับ ก็ตำไปจนละเอียดเหมือนกันนะครับ อันนี้เราก็ตำไปจนละเอียดแล้วครับ เดี๋ยวเราก็จะนำไปพักไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราก็มาตำ มันกันต่อนะครับ เป็นมันม่วงนะครับตำจนละเอียดเหมือนกันนะครับ มันม่วงที่เราตำไว้ก็เสร็จแล้วนะครับแล้วเราก็นำไปพักไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราก็มาทำในส่วนของน้ำที่จะนำไปผสมกับมันทิพย์นะครับ ก็ใส่กะทิไปประมาณครึ่งหนึ่งนะครับ แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลเล็กน้อยนะครับ คนไปเลยจนละลายนะครับ แล้วก็เกลือป่นเล็กน้อยนะครับ เราคนอีกไปสักหน่อยหนึ่งก็ใช้ได้ครับ เราก็จะนำไปผสมกับเผือกทิพย์กับมันทิพย์นะครับ เดี๋ยวเรามาผสมเผือกกับข้าวโพดนะครับ ใส่มากใส่น้อยก็ตามชอบนะครับ เดี๋ยวเราก็มือล้างสะอาดเรียบร้อยนะครับ เราก็จะคลุกเคล้าสักครู่หนึ่งนะครับ ค่อยนำน้ำราดกะทิที่เราผสมไว้มาใส่ทีหนึ่งครับ ค่อยๆเติมนะครับ เพราะเดี๋ยวถ้าเราเติมเยอะแล้วครับ ตอนปั้นมันจะปั้นไม่ได้นะครับ มันจะเละเกินนะครับ เราก็คลุกเคล้าอีกสักพักหนึ่งก็จะได้แล้วครับ อันนี้เรานวดมาได้สักพักหนึ่งนะครับ ก็ใช้ได้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะพักไว้สักครู่หนึ่งครับ ค่อยนำไปปั้นนะครับ แล้วเราก็มาคลุกเคล้ามันเทศสีส้มที่เราตำไว้ครับ กับข้าวโพด เหมือนกับที่เราทำกับเผือกอีกทีหนึ่งนะครับ ข้าวโพดก็มากน้อยตามชอบนะครับ หลังจากนั้นเราก็ใส่ น้ำ กะทิที่เราผสมไว้นะครับใส่ลงไปนะครับ มือล้างสะอาดเรียบร้อยนะครับ แล้วเราคลุกเคล้าไปจนเข้ากันนะครับ นวดเสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะครับแล้วเราก็พักไว้ก่อนเหมือนกันนะครับ ต่อไปเรามาคลุกมันม่วงต่อนะครับใส่ข้าวโพดลงไปนะครับมากน้อยก็ตามชอบเหมือนเดิมครับ เดี๋ยวเรามาคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ เดี๋ยวเราก็มาปั้นมันทิพย์ เตรียมเพื่อไปใส่หม้ออบลมร้อนนะครับ ชิ้นเล็กชิ้นน้อยก็ตามชอบนะครับประมาณนี้ครับ อันนี้เป็นส่วนที่เราปั้นเตรียมไว้นะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราก็จะปั้นไปเรื่อยๆนะครับ ปั้นเสร็จแล้วก็จะประมาณนี้แล้วเราก็จะนำไปใส่หม้ออบลมร้อนไว้นะครับ เดี๋ยวเราก็เตรียมไปนำอบใส่หม้อลมร้อนกันเลยนะครับ อันนี้เราก็จะนำไปอบใส่หม้อลมร้อนนะครับ ก็จะใช้ประมาณ10นาทีนะครับ รอบแรกนะครับแล้วก็ไฟ180องศานะครับ ประมาณนี้นะครับ มันทิพย์เผือกทิพย์ของเราก็เสร็จเรียบร้อยนะครับเผือกทิพย์มันทิพย์เราก็ อบหม้อลมร้อนเสร็จเรียบร้อยครับก็จะได้หน้าตาประมาณนี้นะครับยังไงก็ขอบคุณทุกท่านที่ตามรับชมเป็นกำลังใจนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ